สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวร้อนสุดสัปดาห์ค่ำคืนนี้คุณผู้ชมจับทุกประเด็นร้อนไปพร้อมกับผมพลวัฒน์ผู้พิพัฒน์ครับ สามารถติดตามรับชมรายการของเราได้นะครับ ทุกสี่ทุ่มนะครับ กดช่อง ห้า หมายเลขหนึ่งมาเจอกัน หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไฟว์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช วันนี้เราพบกันในค่ำคืนวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เป็นวันแรกของการใช้มาตรการผ่อนปรนระยะ สอง นะครับ บรรยากาศทั่วไทยเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาติดตามกันวันนี้ห้างสรรพสินค้า Community Mall นะครับ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งคนเยอะเลยนะครับ ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มสูงขึ้นครับ สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันนี้นะครับเพิ่มขึ้นมา สาม รายด้วยกันนั่นเองนะครับ สาม รายนี้ต้องฟังกันให้ดีก่อนนะครับว่าพบใน State Quarantine หรือว่าสถานที่กักกันตัวของรัฐนั่นเองนะครับทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโดยรวมเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมานะครับสะสมอยู่ที่ สามพันยี่สิบแปด คนนั่นเองนะครับ สาม รายนี้เป็นนักศึกษาไทยอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนะครับเดินทางกลับมาจากปากีสถานและอียิปต์นั่นเองครับ ในวันนี้มีผู้รักษาตัวหายดีกลับบ้านได้เพิ่มมากขึ้น หนึ่ง รายนะครับทำให้ตัวเลขคนที่กลับบ้านแล้วเนี่ยคือหายดีแล้วสะสมอยู่ที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบหก คน มีคนที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีก หนึ่งร้อยสิบหก คนณตอนนี้นะครับ ขณะเดียวกันวันนี้มีข่าวดีก็คือว่าไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะครับ ยังคงตัวเลขเดิมนะครับ เหมือนกับเมื่อวานซืนนะครับ ก็คือ ห้าสิบหก คน เพราะเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่มีตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับ คือเมื่อวานนี้สถานการณ์ดีกว่าวันนี้ เมื่อวานนี้เนี่ยคือศูนย์ทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็นตัวเลขผู้ติดเชื้อและตัวเลขผู้เสียชีวิต แต่ว่ามาในวันนี้เนี่ยมีสามรายปรับเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยจะดูแค่เฉพาะในไทยไม่ได้นะครับ ต้องดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบโลกกันด้วย จนถึงณขณะนี้ยังมีตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดนี้ครับยอดรวมทั่วโลกนะครับผู้ติดเชื้อรวมกันอยู่ที่กว่า สี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหกพัน คน เสียชีวิตกว่า สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน คน รักษาหายดีแล้วกว่า หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คนครับสหรัฐยังคงเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตมากที่สุดนะครับ ติดเชื้อกว่า หนึ่งล้านห้าแสน คน และเสียชีวิตอีกกว่า เก้าหมื่น คนครับ อิตาลีนะครับ ติดเชื้อรวมกันกว่า สองแสนสองหมื่นสี่พัน คน และเสียชีวิตกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน คน ขณะเดียวกันครับ มาดูฝากฝั่งของสเปนกันบ้างนะครับ ติดเชื้อกว่า สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน คน และเสียชีวิตกว่า สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คน และจีนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาโฟกัสกันที่จีนหน่อยนะครับ คือจีนเนี่ยเป็นต้นตอการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นี้นะครับ วันนี้ยอดรวมกันอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันเก้าร้อย คน และเสียชีวิต สี่พันหกร้อย คน ที่บอกว่าต้องโฟกัสที่จีนเนื่องจากว่ามีคุณหมอที่จีนเนี่ยออกมาเปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้ที่การระบาดของโควิด สิบเก้า จะกลับมาเป็นการระบาดระลอกสองครับ สถานการณ์ในจีนดูเหมือนว่าจะดีขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ แต่ล่าสุดนี้เนี่ย ดอกเตอร์จงหนานซานที่ปรึกษาทางการแพทย์อาวุโสของรัฐบาลจีน ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ในจีนเนี่ยเขาเตือนว่าจริงๆแล้วจีนยังมีความเสี่ยงนะครับที่จะเผชิญกับการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกสอง เนื่องจากมีปัญหาของการขาดภูมิคุ้มกันโรค โดยจีนต้องเร่งพัฒนาวัคซีนต้านเชื้อโควิดต่อไป ซึ่งมีแนวโน้มว่าวัคซีนที่ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบอาจต้องใช้เวลาอีกหลายปีในการคิดค้นพัฒนาขึ้นมา อย่างไรก็ดีขณะนี้จีนสามารถควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้เป็นส่วนใหญ่แล้ว โดยประชาชนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตกันปกติ หลังทางการผ่อนคลายล็อกดาวน์ และอนุญาตให้โรงเรียนและธุรกิจเปิดดำเนินการได้อีกครั้งหนึ่งครับ จากจีนไปฟากฝั่งที่ยุโรปกันหน่อยนะครับ อิตาลีครับท่านนายกของอิตาลีเนี่ยกล่าวว่า
La comprudenza. I dati della curva epidemiologica sono incoraggianti, ci confermano
อิตาลี ต้องยอมรับความเสี่ยงต่อการกลับมาระบาด ของโควิด สิบเก้าระลอกใหม่
che gli sforzi collettivi
หลังทางการประกาศผ่อนคลายมาตรการ ล็อกดาวน์เพื่อให้ภาคธุรกิจต่างๆ
sin qui fatti hanno
รวมถึงร้านอาหาร ภัตตาคาร ร้านเสริมสวย โรงภาพยนตร์ โรงยิม คาเฟ่ กลับมาดำเนินการได้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ และในสัปดาห์ถัดไป ส่วนในวันที่ สาม มิถุนายนนะครับ ทางการจะเปิดพรมแดนต้อนรับกลุ่มนักท่องเที่ยวจากสหภาพยุโรปอีกครั้ง โดยที่ใครมาเที่ยวที่นี่เนี่ยไม่ต้องกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันนะครับ จะอนุญาตให้ชาวอิตาลีสามารถเดินทางข้ามเขตและข้ามจังหวัดได้ด้วยก็คือเป็นการเปิดประเทศแล้วนั่นเองครับ ส่วนที่สหรัฐครับ ห้างสรรพสินค้าที่มีชื่อว่า เจ ซี Penney เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้ารายใหญ่อันดับสี่ของสหรัฐ คือห้างนี้เก่ามากนะ เก่าแก่อายุอานามมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ปี เตรียมปิดกิจการยื่นขอล้มละลาย แล้วขอฟื้นฟูกิจการภายใต้กฎหมายล้มละลายของสหรัฐในเดือนพฤษภาคมนี้ หลังประสบปัญหายอดขายลดลงมานานนับสองทศวรรษแต่มาประสบปัญหาหนักสุดๆในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า นี่แหละครับ ทำให้ทางบริษัทต้องปิดกิจการไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา จากการประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์นี่ก็คือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในหลากหลายประเทศทั่วโลกนะครับ คุณผู้ชมครับ เราพักกันก่อนครู่เดียว แล้วช่วงหน้ากลับมาดูในพื้นที่ต่างจังหวัดของไทยกันหน่อยนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยห้างร้านที่กลับมาเปิดให้บริการกันแล้วเนี่ยนะครับ ผู้คนไปกันเยอะมากน้อยขนาดไหน แล้วการเว้นระยะห่างทางสังคมทำได้หรือไม่ กลับมาติดตามพร้อมกันในช่วงต่อไปจับประเด็นข่าวร้อนทั่วไทยครับ จับประเด็นข่าวร้อนทั่วไทยในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ภาคเหนือก่อนเลยนะครับวันนี้หลายคนเดินทางไปช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้านะครับรับกับวันแรกของการผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์เฟสสองนั่นเองนะครับวันนี้ห้างต่างๆเนี่ยมีมาตรการในการดูแลสุขอนามัยอย่างไรติดตามเรื่องนี้พร้อมกันนะครับกับผู้สื่อข่าวของเราคุณชุลิกรดีลพัฒน์ครับ
ค่ะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยนะคะที่มีแนวโน้มดีขึ้นนะคะก็ทำให้วันนี้ค่ะเป็นวันแรกที่มีมาตรการผ่อนปลนในระยะที่สองซึ่งในวันนี้นะคะที่ห้างสรรพสินค้าก็เป็นหนึ่งผู้ประกอบการที่ได้รับการผ่อนปลนและมีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดค่ะ บรรยากาศที่ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งตั้งอยู่กลางใจเมืองก็เป็นไปอย่างคึกคักรับการเปิดให้บริการเป็นวันแรกค่ะหลังจากที่ต้องปิดให้บริการมานานเกือบสองเดือนตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เจ้าหน้าที่ห้างสรรพสินค้าได้เตรียมความพร้อมในการให้บริการโดยชี้แจงแนวทางการปฏิบัติแก่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการนะคะเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในการเช็คอินเช็คเอาท์ของผู้มาใช้บริการผ่าน คิว อาร์ Code ไทยชนะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถดูปริมาณผู้มาใช้บริการไม่ให้เกินที่กำหนดไว้หรือประมาณ สองหมื่นแปดพัน คนในห้วงเวลาเดียวกันค่ะ ซึ่งเห็นได้ชัดนะคะว่าในวันนี้ทุกคนที่มาใช้บริการรวมทั้งเจ้าหน้าที่ห้างสรรพสินค้าและผู้ประกอบการร้านค้าได้ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มงวดมีการคัดกรองเบื้องต้นตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและใช้เจลแอลกอฮอล์ที่สำคัญใส่หน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ภายในห้างเช่นเดียวกับผู้ให้บริการในแต่ละร้านค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำผู้มาใช้บริการ เช่นเดียวกับห้างสรรพสินค้าในพื้นที่แนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะตลอดทั้งวันก็มีประชาชนเดินทางไปรอจับจ่ายซื้อของกันอย่างคึกคัก บางคนนะคะมารอก่อนเวลาห้างเปิดเพื่อที่จะได้เข้าไปเลือกซื้อสินค้าและรีบกลับบ้านอย่างไรก็ตามนะคะห้างสรรพสินค้าปฏิบัติตามมาตรการคัดกรองอย่างเข้มงวดกับผู้ที่มาใช้บริการโดยเฉพาะการสแกน คิว อาร์ Code เช็คอินและเช็คเอาท์การใช้บริการเพื่อสะดวกสำหรับการควบคุมจำนวนผู้ที่มาใช้บริการไม่ให้เกิดความแออัดค่ะส่วนบุคคลที่ไม่สามารถสแกนได้ก็ให้ลงชื่อเบอร์โทรศัพท์และเวลาที่มาใช้บริการเพื่อให้สะดวกในการติดต่อ นอกจากนี้นะคะร้านอาหารร้านค้าก็มีการปฏิบัติเว้นระยะห่างจุดนั่งจุดยืนบนบันไดเลื่อนนะคะและก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมทุกชั่วโมงค่ะ สำหรับภาพรวมของภาคเหนือในวันนี้นะคะไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เพิ่มยังคงตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อสะสมจำนวน เก้าสิบห้า คนทีมข่าวภูมิภาคศูนย์ข่าวภาคเหนือททบห้ารายงาน
ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับติดตามเรื่องของบรรยากาศการช้อปปิ้งในวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจผ่านตู้ปันสุขนั่นเองนะครับติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะครับคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์ครับ
ประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาให้ความตื่นตัวที่จะเตรียมความพร้อมใช้บริการห้างสรรพสินค้า ขณะที่การให้ความช่วยเหลือประชาชนรายอื่นๆที่ได้รับผลกระทบยังให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยภาพรวมการเปิดให้บริการห้างสรรพสินค้าภายหลังได้มีการผ่อนปรนมาตรการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเฟสสองภายใต้ข้อกำหนดมาตรฐานด้านสุขอนามัยเชิงรุกสูงสุดซึ่งประชาชนมีความตื่นตัวและเตรียมความพร้อมล่วงหน้ากับชีวิตวิถีใหม่โดยการสแกน คิว อาร์ Code หน้าห้างซึ่งห้างได้จัดจุดคัดกรองอย่างเข้มแข็งทุกประตูเข้าออกโดยมีจุดกำหนดระยะห่างอย่างชัดเจนซึ่งวันนี้เป็นวันแรกเปิดให้บริการเฉพาะส่วนซึ่งก็พบว่ามีประชาชนทยอยมาใช้บริการบางตาสำหรับจังหวัดนครราชสีมาพบว่ามีห้างสรรพสินค้าที่มีความพร้อมเปิดให้บริการตามมาตรการผ่อนปรนระยะที่สองเพียงสามห้างส่วนห้างท้องถิ่นยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้ภาพรวมประชาชนมีการปรับตัวได้ดี ขณะที่การให้ความช่วยเหลือประชาชนที่อยู่บ้านไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองร่วมกับวัดบ้านโกรกตำบลหนองไข่น้ำอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาจัดหาพื้นที่ปลูกผักสวนครัวเพื่อให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมให้สามารถนำวัตถุดิบนำไปประกอบอาหารลดค่าใช้จ่ายจากซื้อผักในราคาแพงรวมทั้งลดปัญหาประชาชนไม่มีเงินจับจ่ายซื้อวัตถุดิบนำไปประกอบอาหารซึ่งวัดมีพื้นที่และมีแหล่งน้ำประชาชนสามารถใช้พื้นที่ปลูกผักสวนครัวและนำไปแบ่งปันลดค่าครองชีพเพื่อเป็นการสร้างวัฒนธรรมประเพณีการแบ่งปันส่วนที่จุดตั้งตู้ปันสุขกองพลทหารม้าที่สามโดยกรมทหารม้าที่เจ็ดกองพันทหารม้าที่แปดค่ายสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาได้ตั้งตู้ปันสุขที่ศาลาอเนกประสงค์ชุมชนหนองสโหนตำบลหนองปลืออำเภอเมืองพบว่ามีประชาชนนำเครื่องอุปโภคบริโภคมาเติมตู้เพื่อแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารที่นำข้าวสารไข่ไก่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์เจลล้างมือมาเติมสัปดาห์ละสองครั้งซึ่งตู้ปันสุขในจังหวัดนครราชสีมามีทั้งหมดกว่า หกสิบ แห่งเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนกลุ่มผู้ให้และผู้รับ สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ภาคอีสานไม่พบผู้ป่วยเพิ่มอย่างต่อเนื่องล่าสุดมีเพียงผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ภายในจังหวัดนครราชสีมาเพียงหนึ่งรายเท่านั้น ศูนย์ข่าวภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมารายงาน
เราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาว่าด้วยเรื่องสำคัญมากๆของประเทศไทยการศึกษานั่นเองนะครับพรุ่งนี้จะเริ่มต้นทดลองการเรียนการสอนแบบออนไลน์ครูพร้อมหรือเปล่านักเรียนพร้อมหรือไม่หากบ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วทำอย่างไรช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันนะครับในจับประเด็นเป็นกระแสครับ จับประเด็นเป็นกระแสในช่วงนี้นะครับติดตามเรื่องราวของการศึกษาไทยในยุคโควิด สิบเก้า นี้ว่าจะบริหารจัดการสถานการณ์อย่างไรนะครับให้เด็กไทยนั้นได้ประโยชน์สูงสุดนะครับพรุ่งนี้แล้วที่จะเริ่มต้นทดลองการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะครับคุณครูพร้อมหรือเปล่านะครับนักเรียนพร้อมหรือไม่แล้วการเรียนการสอนออนไลน์ที่ว่านี้จะจัดแบบไหนนะครับค่ำคืนนี้หาคำตอบกันนะครับร่วมพูดคุยกันกับท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านประเสริฐบุญเรืองอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านปลัดครับ
ครับ ผมประเสริฐบุญเรืองครับปลัดกระทรวงศึกษาธิการครับ
ครับผมท่านครับพรุ่งนี้จะเริ่มต้นทดลองแล้วคำว่าทดลองนี่จะเป็นโรงเรียนทุกแห่งไหมครับหรือว่าจะเป็นแค่บางจุดเท่านั้นครับท่าน
ทดลองทั้งประเทศครับท่านครับ
ครับ เป็นระบบออนไลน์แบบนี้เนี่ยยังไงครับหลายคนอาจจะจินตนาการภาพไม่เห็นโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผมเองที่ไม่ได้มีประสบการณ์โดยตรงกับการเรียนออนไลน์แบบนี้มาก่อนนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ ตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จาก มูลนิธิ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ซึ่ง มีการถ่ายทอด ระบบ ดี แอล ที วี นี่มา ยี่สิบห้า ปีแล้วครับท่านครับ
ครับผม
แต่มีหลักสูตรที่ได้ดำเนินการมานี่ ก็คือเป็นหลักสูตร ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงมสามนะครับของ ดี แอล ที วี ที่มอบให้กับกระทรวงเนี่ยนะครับ ทุกวิชาทุกสาระ นะครับ ฉะนั้น ในการ ดำเนินการเนี่ยนะครับกระทรวงศึกษาโดยพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ท่านณัฐพลทีปสุวรรณเนี่ยนะครับ ท่านได้ประสานกับทางกสทช.ได้นำ ช่อง ฟรีทีวีเนี่ยนะครับคือทีวีดิจิตอล ตั้งแต่ช่องสามสิบเจ็ดจนถึงช่องห้าสิบสาม สิบเจ็ดช่องนะครับ เพื่อมาออกอากาศโดยเอาเทปของ
ครับ
ดี แอล ที วี ทั้งหมดตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงมสามนะครับ แล้วก็สำหรับมสี่และมห้าเนี่ยมหกเนี่ยนะครับ ท่านก็มอบหมายให้ท่านทางกระทรวงศึกษาธิการโดยเฉพาะของสพทเนี่ยนะครับ ได้นำวีดิทัศน์ ครูต้นแบบของทุกวิชาเนี่ยนะฮะมาออกอากาศในช่องของมสี่มห้ามหกนะครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ทางกระทรวงศึกษาก็มีความพร้อม ที่จะดำเนินการ ทดลองในวันที่สิบแปดเป็นต้นไปนะครับ ตั้งแต่เปิดภาคเรียนครั้งแรกนะครับ
ครับ อา
จนสุดท้ายไปถึงวันที่สามสิบเอ็ดมิถุนายน แล้วเราก็จะเริ่มต้นเปิดการเรียนการสอนจริงๆคือวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ
ครับครับ
เป็นของ อ่าทุกชั้นเรียนครับ สิบห้าช่องของประถมมัธยมนะครับอนุบาล
อืม
แล้วก็ช่องที่ห้าสิบสองเนี่ยเป็นของกศน ช่องที่ห้าสิบสามเนี่ยเป็นของอาชีวะครับทั้งหมดสิบเจ็ดช่องครับ
ครับผมก็จะเป็นการเรียนการสอนผ่านดิจิทัลทีวีก็คืออย่างที่คุณผู้ชมรับชมกันอยู่เนี่ยอีกหน่อยวันพรุ่งนี้เปิดมาดูก็จะมีแต่ละชั้นเนี่ยก็จะสอนไปแต่ละช่องคราวนี้คำว่าออนไลน์ครับท่านก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันจะมีการเรียนการสอนผ่านระบบคอมพิวเตอร์ด้วยหรือเปล่าครับ
อ่าคืออย่างนี้แพลตฟอร์มทุกอย่างนี่ ขึ้นไว้ที่ข่าว ทุกคนเนี่ยสามารถดึงไปเปิดเองได้นะครับ แล้วก็
อ๋อครับ
ได้ สามารถเอ่อเรียนทางออนไลน์ก็ได้ และทางกระทรวงศึกษาธิการก็ก็ทำโดยเฉพาะมีแพลตฟอร์มการเรียนรู้แห่งชาติเนี่ย ครูประจำชั้นสามารถดึงออกไปไปสอนเฉพาะห้องใครห้องมันได้ตามวิชาที่ตัวเองสอนนะท่านครับ
ครับผม แล้วแล้วอย่างสมมุ
ฉะนั้นแต่การศึกษาทางไกลเนี่ย
ครับ
ที่ออกช่องช่องสามสิบเจ็ดจนถึงช่องห้าสิบสามเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นทีวี
ครับ
ดิจิตอลที่เราเปิดได้ทุกวันเนี่ยทุกวันเราเปิดดูทีวีช่องอื่นๆได้ถึงช่องสามสิบหกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ของกระทรวงศึกษานี่ที่ได้รับจากกสชชมาเนี่ยคือช่องที่สามสิบเจ็ดถึงช่องห้าสิบสามก็จะเปิด การศึกษาทางไกล โดยครูประจำชั้นเนี่ยสามารถติดต่อโดยรายกลุ่มของเด็กนักเรียนที่เป็นกลุ่มใครกลุ่มมันชั้นใครชั้นมันเนี่ย
อืม
สามารถแนะนำให้เด็กโหลด แล้วก็ปริ้นใบงานออกมาเตรียมพร้อมที่จะดูในทีวีได้ครับท่านครับ
ครับผม คือ คือยึดคอนเทนต์ หรือว่าในการเรียนการสอนผ่านทางไกลทีวีเป็นหลัก หลังจากนั้นคุณครูก็ค่อยนำคอนเทนต์กลางเนี่ยนะมาจัดการ ไม่ว่าจะเป็นผ่าน ไลน์ หรือว่าเครื่องมืออะไรที่น้อง ๆ เขาพร้อมถูกต้องไหมครับท่าน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับๆ
แต่หมายความว่าณวันนี้นี่ ทาง มูลนิธิ การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยเขามีพร้อมทุกชั้นทุกห้อง
ครับ
จนถึงภาคเรียนสุดท้ายแล้วครับ สามารถดึงออกมาใช้ได้เลยครับ
ครับผม คราวนี้ก็จะมีคำถามเหมือนกันครับท่าน
ทีนี้ถามว่า ประเด็นก็คือว่าบางคนอาจจะสงสัยว่า ถ้าเด็กนักเรียนเนี่ย
อา
ผู้ปกครองมีนักมีลูกอยู่สามคนปหนึ่งปสี่ปหกอะไรทำนองเนี้ยท่านครับ
ครับ
มีทีวีอยู่เครื่องเดียวทำยังไง
เนี่ยแหละกำลังจะถามเลยครับ
ทางดีแอลที วี เนี่ยก็สามารถที่จะ เอ่อเปิดรอบ วันหนึ่งสองรอบได้ครับท่านครับไม่ได้ไม่ได้บอกเปิดรอบเดียวแล้วถ้าไม่ได้ชมก็จะไม่ได้เรียนเลยครับ
อ๋อ อ๋อคือจะมีการฉายซ้ำถูกต้องไหมครับ
ฉะนั้นก็ ลูกหนึ่งคน
Rerun
มีรีรันพร้อมครับ
อ๋อ
ฉายซ้ำฉายซ้ำนะท่านฮะ
ครับ ครับผม อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่า ถ้าเกิดว่าบ้านน้อง ๆ ท่านไหนที่ขาดแคลน ไม่มีทั้งคอมพิวเตอร์ ไม่มีทั้งโทรทัศน์ล่ะครับ เขาจะเข้าถึงการเรียนการสอนในรูปแบบนี้ได้อย่างไรครับท่าน
ครับในประเด็นนี้นี่ทางกระทรวงศึกษาธิการนี่ทราบดีครับว่าการเรียนการสอนในห้องเรียนสามารถเรียนการสอนได้ดีที่สุดดีกว่าทางออนไลน์ถูกไหมครับเพราะครูพบกับเด็กถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ขณะเดียวกันวิกฤตวิกฤตเอ่อโควิด สิบเก้า นี่ก็ ก็ไม่สามารถที่จะมาเรียนได้สมมุติว่าไม่สามารถที่มาเรียนได้ เราก็จะใช้วิธีการเรียนทางไกลและออนไลน์เนี่ยช่วย
อืม
แต่ถ้าหากไปเรียนได้ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยครูกับนักเรียนก็ต้องเจอกันแต่ก็ ช่วยโดยเอาทางไกลและทาง ทางออนไลน์เป็นการเสริมเติมเต็มให้เกิดคุณภาพการศึกษายิ่งขึ้น
ครับ
แต่ประเด็นที่ท่านถามว่าลุงผู้ปกครองไม่มีทีวีเลยไม่มีไฟฟ้าเลยไม่มีคอมพิวเตอร์เลยทำยังไงตรงนี้เนี่ยทางครูผอ.โรงเรียนหรือผอ.เขตพื้นที่เนี่ยนะครับหรือศึกษาการจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะดูว่าถ้ามันอยู่บนเขาบนเกาะบนแก่งเนี่ยครับสามารถเป็นโรงเรียนเล็กๆอยู่กันแค่สามสิบยี่สิบคนเนี่ยก็สามารถเปิดเรียนตามปกติได้ครับท่านครับ
อืม ครับ ครับผมอืม
ก็หมายความว่าให้ครูกับนักเรียนเรียนกันตามปกติซึ่งอยู่บนเขาบนดอยเนี่ยบนเกาะบนแก่งเนี่ยเรื่องเชื้อโรคไวรัส โคโรนาเนี่ยนะครับ ก็สามารถคงคิดว่า มันอยู่ห่างไกลอ่ะนะครับก็
ครับ
จะให้เปิดเรียนนะฮะท่านครับหมายว่าไปเรียนตามปกติแต่การเปิดไม่เปิดเนี่ยเราต้องฟังสบคด้วยนะครับพรกที่ประกาศมาเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม ครับ
แล้วการจะเปิดแต่ละจังหวัดจะเป็นยังไงเนี่ย
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเขาเป็นคณะกรรมการป้องกัน เชื้อไวรัสโคโรนาอยู่แล้ว และผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดก็จะเป็นประธานกสจอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับซึ่งทางศึกษาการจังหวัดเป็นเลขาเนี่ย
อืม
โรงเรียนใดจังหวัดใดที่สามารถที่จะดำเนินการเปิดเรียนตามปกติได้ ก็ ผู้ว่าราชการหรือกสจก็จะเป็นผู้ดูว่าความปลอดภัยเป็นอย่างไร ถ้าโรงเรียนไหนมันไม่ปลอดภัยหรือจังหวัดไหนไม่ปลอดภัยก็ต้องจำเป็นต้องเรียนเรื่องการศึกษาทางไกลและออนไลน์ไปก่อนนะท่านครับ
ครับ ครับผม ตอนนี้หลายคนที่ติดตามเรื่องการศึกษาในบ้านเราอาจจะมองข้ามช็อตไปแล้ว พูดถึงว่าหลังจากโควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยมันหายไปแล้วเนี่ย New Normal ของวงการศึกษาไทยนี่จะเป็นอย่างไรครับ ออนไลน์จะเข้ามาเสริมเพิ่มเติมมีบทบาทมากขึ้นหรือเปล่าครับท่านปลัดครับ
ใช่ครับ ยุคดิจิตอลเราต้องยอมรับว่าการเรียนการสอนในอนาคตเนี่ย เรื่องดิจิตอลเรื่องการเรียนทางไกลหรือการเรียนออนไลน์เนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นมาทำให้เกิดคุณภาพการศึกษาโดยทำให้นักเรียนนักศึกษาไม่เหลื่อมล้ำในการเรียนการสอนให้มีความเสมอภาคกันครับ ฉะนั้น
ครับ
หลังจากโควิดผ่านไปเนี่ยผมก็เชื่อว่าวิกฤตเป็นโอกาส ทำไมผมถึงบอกวิกฤตเป็นโอกาสถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้กระทรวงศึกษาไม่สามารถที่จะหาช่องทีวีดิจิตอลได้ถึงสิบเจ็ดช่องได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะ จัดการเรื่อง แพลตฟอร์มการเรียนรู้แห่งชาติได้เลย แต่ขณะเดียวกันพอมีวิกฤตทุกอย่าง
อืม
ทั้งภาครัฐภาคเอกชนทั้งรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็ให้ความสนใจให้การสนับสนุนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านณัฐพลทีปสุวรรณเนี่ยท่านก็เอาจริงเอาจังครับประสานทุกภาคส่วนเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ทางออนไลน์หรือการเรียนรู้ทางทางไกลเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้เกิดความพร้อม ทุกอย่างนะฮะ เดิมเนี่ยถ้าไม่มีวิกฤตตรงนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าการศึกษาทางไกลหรือการการเรียนออนไลน์เนี่ย
ได้ครับ
ก็จะทำให้
อืม
เอ่ออย่างน้อยก็ต้องห้าปีหกปีถึงจะมีความพร้อมมาท่านครับ
ครับผมวิกฤตนี้ยังมีโอกาสนะครับ
แต่ว่าวันนี้นี่ ช่วงระยะเวลา
อืม
สองสาม เดือนเนี่ยเราก็ได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังทรัพย์ทุกอย่างในกระทรวงศึกษาที่มีร่วมกันบุคลากรทุกภาคส่วนร่วมกันเพื่อที่จะ
ครับ
ทำให้เกิดการเรียนรู้ทางไกลและทางออนไลน์ครับ
ครับผมวันนี้ชัดเจนนะครับ ขอบพระคุณท่านปลัดเป็นอย่างสูงเลยครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับเราก็จะเห็นบทบาทของเทคโนโลยีนะครับ เริ่มต้นพรุ่งนี้เลย อย่างโทรทัศน์เองเนี่ยนะครับ ก็เป็นสื่อที่เราคุ้นชินอยู่แล้ว พรุ่งนี้ก็จะมีการเรียนการสอนแบบทางไกลที่จะจัดเรียงไว้สำหรับทุกชั้นเลยนั่นเอง รวมไปถึงการสอนแบบการเรียนการสอนในลักษณะของพี่น้องอาชีวะนะครับ หรือว่ากศนด้วยก็ตามนะ คราวนี้พูดถึงเทคโนโลยีแล้ววันนี้เทคโนโลยีหนึ่งที่เป็นแพลตฟอร์มมาช่วยเรื่องสุขภาพของเราก็คือแพลตฟอร์มที่เรียกว่าไทยชนะ วันนี้ผ่อนปรนเฟสสองวันแรกด้วย มีการใช้แพลตฟอร์มนี้กันเยอะนะครับ ว่าแต่ว่าใช้กันอย่างไรมาติดตามกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีสถิติออกมานะครับเรื่องการใช้เนี่ยโดยนายแพทย์พลวัฒน์วิทูลกลชิต ท่านเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่า ดี อี เอส ในฐานะเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการด้านสื่อสารโทรคมนาคม และสื่อสังคมออนไลน์ร่วมแถลงข่าวกับศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่าวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่รัฐบาลเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนได้ใช้แพลตฟอร์มไทยชนะเพื่อเป็นกลไกในการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ในไทย จากการตรวจสอบสถิติผู้ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบไทยชนะพบว่ามีร้านค้าลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ร้านค้า มีประชาชนที่ไปสแกน คิว อาร์ Code เช็คอินเช็คเอาท์ผ่านระบบเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน มีประชาชนสแกน คิว อาร์ Code สี่พันหกร้อยสามสิบห้า คนต่อนาที ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงความร่วมมือร่วมใจของคนไทยในการใช้แพลตฟอร์มดังกล่าวนะครับ สำหรับแพลตฟอร์มไทยชนะนี้กำหนดให้ผู้ประกอบการร้านค้าจะต้องไปลงทะเบียนง่ายๆไปที่เว็บไซต์ไทยชนะ ดอท คอม ท่านก็จะได้ คิว อาร์ Code ปริ้นออกมาแปะหน้าร้านได้เลยนะครับ เมื่อประชาชนลูกค้ามาใช้บริการจะเดินเข้ามาในร้านเข้ามาในห้างสรรพสินค้าก็ต้องสแกน คิว อาร์ Code ถือเป็นการเช็คอิน โดยผู้ลงทะเบียนต้องกรอกชื่อนามสกุลไม่ต้องใส่คำนำหน้า แล้วก็ให้เบอร์โทร อีเมลให้ครบถ้วนนะครับ หลังจากใช้บริการเสร็จต้องเช็คเอาท์ โดยระบบของแอปพลิเคชันประชาชนจะทราบปริมาณความหนาแน่นของผู้ใช้บริการในร้านค้านั้นๆนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่ที่พบในวันนี้เนี่ยก็คือมีประชาชนเข้าไปใช้บริการเช็คอินแล้ว ปรากฏว่าลืมเช็คเอาท์ครับ ระบบจึงต้องแจ้งว่าร้านค้าดังกล่าวเนี่ยมีลูกค้าหนาแน่นเกินไปทำให้ประชาชนท่านอื่นเนี่ยไม่สามารถเข้าไปใช้บริการได้ จึงอยากฝากให้ผู้ประกอบการแนะนำผู้ที่เข้ามาใช้บริการเช็คเอาท์โดยให้ใช้ คิว อาร์ Code เดียวกันกับ คิว อาร์ Code ที่เช็คอินนั่นเองนะครับ จับประเด็นข่าวร้อนสุดสัปดาห์ในค่ำคืนนี้ลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของสุภาพสตรีชาวอังกฤษท่านหนึ่งอายุ เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ เธอมีความสามารถในการถักไหมพรมนะครับ เป็นรูปร่างของโรงพยาบาลขนาดย่อมๆ เธอนำผลงานนี้มาขายแล้วก็นำเงินที่ได้เนี่ยนะครับ มาบริจาคให้กับทางสาธารณสุขของอังกฤษนั่นเอง ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ำคืนนี้ลากันไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ